สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ พบกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ พามาฟังเสียงอันฮ้องนกฮ้องเพลงให้ฟังค่ะ เมื่อกี้นี้พันเสียงจักนกตัวหลายเด้อค่ะ พามาฟังเสียงอันพี่นกร้องเพลงให้ฟัง อันนั่งอันสวนหลังเฮือนค่ะ ลมพัดเย็นๆ กะคลิปนี้กะนั่งตากลม นั่งตากลมสวนหลังเฮือน ฟังนกร้องเพลงให้ฟังนำเนอะจ้ะเนาะ บ้าที่ถูนกกัน นกหลายขนาดค่ะมื้อนี้ ลมพัดเย็นๆสิค่ะ บ่ได้พานั่งตากแดดนะคะ นาน ไปขี่สกูตเตอร์ ขี่สกูตเตอร์มาอันช่วงที่ว่าอันมื้ออากาศดีๆหน้าเอ้ยก็ขึ้นฟ้าหมดเลยค่ะ อัน ก็ต้องมารักษาเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่เป็นแต่มันเป็นธรรมชาติก็บ่ว่ากันดอก อากาศดีแดดออกค่ะ ความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะกับคนชอบอยู่อัน ผู้เหลือมักอยู่กับอัน ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะสิ่งรอบตัวก็ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะ แฟนเอ้ยเพิ่นมาแต่ไปทำธุระแล้วเพิ่นเลย มาอัน นั่งดื่มน้ำน่ะเอ้ยจักหน่อยแล้วเข้าไปอีกเพิ่นไปทำธุระเพิ่นต่อ เอ้ยก็ถามว่าเฮาซอยตัวอยู่บ่ว่าแล้วแต่ตัวนะอันนั้นเลิศว่าเฮาเฮ็ดเตอ จักหน่อยก่อนเพราะว่า เพิ่นก็ยุ่งค่ะมื้อนี้อันธุระเพิ่นก็ หลายอยู่ช่วงอาทิตย์นี้ธุระเพิ่นหลายเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เพิ่น งานมันก็ยุ่ง เอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดแต่เยอะเพราะว่าแขนเอ้ยยังเจ็บอยู่ค่ะ ไหล่เอ้ยช่วงนี้ ก็เลยอันค่อยๆนั่งเย็นอยู่นำสวนเนาะค่ะเนาะ อันก็บ่ได้เฮ็ดแต่เยอะก็อยากให้มันเซาเสีย พามาฟังอันพี่นกร้องเพลงให้ฟังค่ะ มีแฮงเด้อค่ะลมพัดเย็นๆจ้ะ ลมก็พัดเย็นๆนกก็ร้องเพลงเนาะค่ะเนาะ นกก็เพิ่นว่าน่ะมีความสุข เอ้ยว่าเพิ่นจั่งร้องเพลงปานนี้ คำซั้นเพิ่นก็บ่ฮ้อง เอ้ยว่าเนาะ คำเอ้ยนั่งอยู่นานจักหน่อย เอ้ยก็น่าลงอันอัดอันคุยกับพ่อแม่พี่น้องลงไลฟ์เนาะค่ะเนาะ ดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆ แม่นบ่ คำว่าบ่ได้เข้าไปนำเฮือนนั้นไวก็เพราะว่ามันยังเป็นอากาศดีอยู่ค่ะ อันนี้มันอยู่ทางเฮือนเอ้ยนี่มัน 4 โมง 4 โมง 45 ตอนแลง 4 โมงแลง อ่ะ เอ้ยเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ คำว่าอันนั้น เอ้ยก็น่าลงอันคุยกันจักหน่อยเนาะ อุ๊ย มันพัดเป็นตาฟังเด้อค่ะ เสียงนกฮ้องนี่ ก็คืออันอีกบรรยากาศหนึ่ง นกแต่ละตัวก็เสียงฮ้องต่างกันเนาะค่ะเนาะ การทำดนตรี ดนตรีจากธรรมชาติผสมกับเสียงลม เบอร์ไม้อันพัดเนาะค่ะเนาะ มันก็ทำให้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง เอ้ยว่า เอ้ยก็เว้าไปเต็ก แล้วลางคนก็ว่า อ้าย เอ้ย ตุ๊กตานี่ลาวเว้าเพ้อเจ้อไปเต็ก เพิ่นว่าลางคนก็ได้ <laughs> คำว่าอันเพ้อเจ้อก็เอ้ยก็ขอโทษค่ะ แต่มันก็ม่วนอีหลีเด้อค่ะ มานั่งฟังมึงดู คำบ่เชื่อเอ้ยหั่น นกฮ้องเพลง ดอกไม้บาน ลมพัด แดดออกเนาะค่ะเนาะ อากาศกำลังพอดีพอดีเลย อ่ะ ส่ำนี้ค่ะ มันน่ะเหิงโพด เอ้ยก็เว้าอัน ตามภาษาพามานั่งอันนำสวนเนาะค่ะเนาะ เว้าให้ฟังม่วนๆ คุยกันอัน เว้าแด่บ่เว้าแด่ ให้ธรรมชาติเป็นอันเครื่องตอบรับอันอารมณ์เนาะค่ะเนาะ ความรู้สึก อ่ะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า